เรือนไม้โบราณที่ได้รับสืบทอดมาจากบรรพบุรุษตั้งแต่รุ่นทวดได้ปล่อยทิ้งร้างเอาไว้เนิ่นนานแทบจะผุพังไปจนหมดสิ้นไม่เคยมีใครเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือว่าเข้าไปใกล้เลยซึ่งเป็นเรือนไม้ที่มีลักษณะเป็นสองชั้น ลักษณะเป็นที่อยู่อาศัยของเจ้าขุนมูลนายสมัยก่อนที่ด้านล่างนั้นจะเป็นใต้ถุนเตี้ยที่เคยมีประวัติมาว่าเคยใช้ลงโทษกักขังหรือว่าผูกล่ามทาสเอาไว้หลังจากที่มีความผิดแล้วก็ยังมีทาสอีกหลายรายที่ต้องจบสิ้นชีวิตลงจากโทษทันที่ได้รับ ที่สำคัญก็คือเคยเป็นที่กักขังเสือเอาไว้ตัวหนึ่งซึ่งเจ้าขุนมูลนายที่เป็นเจ้าของเรือนหลังนั้นได้เลี้ยงเอาไว้เพื่อประดับบารมี หลังจากที่จับมาได้ตั้งแต่ยังตัวเล็กๆในพื้นป่าซึ่งการเลี้ยงดูก็ออกจะทารุณไปบ้างไม่ต่างจากทาสที่อยู่ในเรือนเพื่อสยบความดุร้ายของมันที่มีตามสัญชาตญาณที่มากเพิ่มขึ้นทุกวันแต่วิธีการเลี้ยงที่กระทำแบบนั้นกลับทำให้เสือตัวนั้นเพิ่มความดุร้ายมากยิ่งขึ้นแต่เมื่อเทียบกับความดุร้ายของผู้เป็นเจ้าของแล้วก็ยังถือว่าน้อยกว่ามากมีอยู่ครั้งหนึ่งเจ้าขุนมูลนายที่เป็นที่รู้จักมักคุ้นกับท่านเจ้าของเรือนหลังนั้นได้นำเอาทาสของตนเองมายกให้เป็นเมียเพื่อเป็นของกำนัลที่นิยมทำกันในสมัยก่อนกับทาสซึ่งเมื่อเข้ามาอยู่ก็ไม่ต่างอะไรกับนางบำเลอกับท่านเจ้าของเรือน ซึ่งต่อมาก็เกิดเรื่องราวขึ้นก็คือว่าทาสสาวนางนั้น เกิดไปมีความสัมพันธ์กับทาสหนุ่มที่อยู่ในเรือนหลังเดียวกันเมื่อถูกจับได้ทาสหนุ่มผู้นั้นก็ถูกนำมาลงโทษเฆี่ยนตีจนตายไปต่อหน้าต่อตาพร้อมกับได้นำเอาร่างของทาสหนุ่มที่ตายพร้อมกับนางทาสที่เป็นหญิงสาวซึ่งเป็นนางบำเรอจับทั้งคู่ยัดเข้าไปในกรงเสือที่ได้เลี้ยงเอาไว้เพื่อเป็นการลงโทษอย่างทารุณกรรมสุดแสนเวทนาเสียงร้องโหยหวนของหญิงสาวนางทาสที่เกิดจากความเจ็บปวดจากคมเขี้ยวของเสือตัวนั้นได้ดังออกไปไกลจนทาสคนอื่นๆได้ยินถึงกับสยดสยองขนลุกพองสยองก้าวกับการลงโทษที่โหดเหี้ยมจนเมื่อร่างของนางถูกเสือลายพาดกรนั่นขย่ำจนตายและแน่นิ่งไป ร่างของทั้งสองก็กลายเป็นเหยื่อให้กับเสือลายพาดกรที่เลี้ยงเอาไว้เสียงร้องโหยหวนที่ได้ยินดังลั่นออกไปไกลสร้างความชอบอกชอบใจสาแก่ใจให้กับเจ้าของเรือนเป็นยิ่งนักซึ่งการลงโทษข้าทาสบริวารของเจ้านายในสมัยนั้น เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่มีกันทั่วไปหนักบ้างเบาบ้างแล้วแต่ความเมตตาของเจ้าขุนมูลนายซึ่งเป็นเจ้าของแต่หลายท่านที่มีจิตใจเมตตาปราณีก็ยังมีอีกเยอะไม่เฉพาะโหดเหี้ยมเหมือนกันหมดทุกรายก่อนที่หญิงสาวจะถูกโยนเข้าไปในกรงเสือ ยังได้ยินคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งซึ่งได้ส่งเสียงร้องพูดออกไว้ด้วยความอาฆาตว่าแม้แต่ตัวเองนั้นจะตายก็อย่าหมายว่าจะให้อภัยให้ ตนจะกลับมาจองเวรทำลายล้างเสียให้สิ้นซากซึ่งหลังจากที่หญิงสาวนางทาสนั้นได้ตายไปเพียงแค่หนึ่งคืนเท่านั้น ตกกลางดึก ก็มักจะมีเสียงร้องอย่างโหยหวนดังออกมาจากใต้ถุนเรือนแทบทุกค่ำคืนจนสร้างความหวาดผวาไม่ได้หลับได้นอนกันเลยทีเดียววิญญาณของนางทาสสาวก็ยังวนเวียนคอยหลอกหลอนผู้คนที่อยู่ในเรือนหลังนั้นไม่ว่าจะเป็นท่านเจ้าของเรือนหรือแม้แต่ทาสด้วยกันหลายครั้งก็ยังมีคนเห็นว่านั่งเล่นอยู่กับเสือลายผาดกรอยู่ในกรงนั่นเมื่อเห็นคนเดินผ่านไปก็หันมาสยยิ้มให้จนพากันวิ่งหนีไม่กล้าเข้าไปใกล้ใต้ทุนเรือนหลังนั้นอีกเลยต่อมาเมื่อไม่มีใครกล้าผ่านเข้าไปใกล้ ก็ออกมาร้องโหยหวนอยู่ด้านนอกกรงเสือจนสร้างความหวาดผวาอกสั่นขวัญแขวนกันไปหมดสุดท้ายท่านเจ้าของบ้านก็เลยไปนิมนต์พระสงฆ์ให้มาทำบุญทำพิธีปัดกวาดเอาสิ่งชั่วร้ายออกไปจากเรือนแต่สุดท้ายแล้วแม้แต่พระสงฆ์ก็ยังเอาไม่อยู่เพราะว่าวิญญาณตายโหงนั้นแรงมาก จนสุดท้ายเมื่อทำอะไรไม่ได้ท่านเจ้าของบ้านจึงได้ย้ายไปปลูกเรือนหลังใหม่ซึ่งอยู่อีกฝั่งของแม่น้ำโดยได้ปล่อยเรือนหลังเก่าและหลังที่อยู่ใกล้ๆกันไว้แบบนั้นเพราะว่าไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่อีกเลยเสือลายพาดกรที่ได้เลี้ยงเอาไว้ก็เลยไม่มีใครได้สนใจกับมันอีกเพราะว่าความดุร้ายที่มีมากของมันจึงไม่ได้รับคำสั่งให้ปล่อยหรือว่าทำประการใดกับมันแต่ก็ได้สั่งให้ทาสพายเรือนำเอาอาหารมาให้กับมันบ้างจนสุดท้ายท่านเจ้าของเรือนก็ลืมเลือนเรื่องของเสือนั่นไป และทาสที่ถูกสั่งให้นำเอาอาหารไปให้กับเสือบ่อยๆก็มีไปบ้างบางครั้งก็ไม่ไปบ้างเพราะว่ามีอาการหวาดกลัวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วทั้งเรื่องวิญญาณและเรื่องของเสือตัวนั้นซึ่งกรงที่ได้ขังเอาไว้ก็เริ่มจะผุพังลงไปมากแล้วสร้างความอดอยากหิวโหยให้กับเสือลายผาดกรตัวนั้นเป็นอย่างมากเพราะว่าได้กินบ้างไม่ได้กินบ้าง ต่อมาทาสที่ได้นำเอาอาหารไปให้ครั้งหลังสุดก็ได้หายตัวไปและไม่ได้กลับมาอีกเลยซึ่งเมื่อมีทาสคนอื่นๆได้รับคำสั่งให้พายเรือข้ามไปดูก็พบว่ากลายเป็นเหยื่อให้กับเสือลายพาดกรตัวนั้นไปแล้ว โดยที่ไม่มีใครรู้สาเหตุด้วยซ้ำว่าทำไมเสือที่อยู่ในกรงถึงได้ฆ่าถึงสามารถที่จะเรียกทาสคนนั้นเข้าไปฆ่าได้ทั้งๆที่ยังอยู่ในกรงอยู่หลังจากนั้นไปอีกหลายวันเมื่อมีทาสคนอื่นๆได้รับคำสั่งให้นำเอาอาหารไปให้กับเสืออีก ก็พบว่าเสือลายพาดกรนั้นมันหนีออกไปจากกรงแล้วเมื่อรู้ว่ามันหลุดรอดออกมาก็เตรียมตัวที่จะหนีแต่สุดท้ายก็ไม่รอดเจอกับมันเข้าจะจะที่ได้ยืนขวางทางเอาไว้ดวงตาส่องประกายแดงฉาน ด้วยความแค้นสุดกำลังในสภาพที่ผอมโซอดอยากแม้ว่าจะได้กินเหยื่อไปแล้วหนึ่งรายแต่ก็ยังไม่หนำใจกับความที่หิวโหยมาเนิ่นนานพุ่งเข้าขย่ำเหยื่อที่ยืนอยู่ตรงหน้าแข้งขาอ่อนด้วยอาการตกใจสุดขีดจนตายและฉีกกินอยู่ตรงบริเวณนั้นเองหลังจากที่ฉีกกินเนื้อหนังของเหยื่อจนอิ่มหนำสำราญเป็นที่เรียบร้อยแล้วสายตาก็จ้องมองข้ามไปอีกฝั่งของแม่น้ำซึ่งมีเรือนหลังใหม่ของท่านเจ้าของเรือนที่เคยเลี้ยงดูตนเองเอาไว้ด้วยความแค้นที่ปล่อยให้อดอยากและเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างสิงอยู่ในร่างของเสือลายพาดกรนั่นด้วยเหมือนกับว่าความแค้นไม่ได้เกิดจากความที่หิวโหยเพียงเท่านั้นเมื่อจ้องมองอยู่แบบนั้นสักครู่สุดท้ายก็ตัดสินใจเดินลัดเลาะแม่น้ำเพื่อจะหาทางข้ามไปฝั่งนั้นให้ได้สุดท้ายก็ไปเจอสะพานไม้เก่าๆที่เคยใช้ข้ามกันไปมาระหว่างสองฝั่งแม่น้ำซึ่งอยู่ไกลออกไปพอสมควรจึงเดินข้ามสะพานเก่านั่นไปอีกฝั่งของแม่น้ำได้สำเร็จแล้วก็ตัดสินใจเดินย้อนกลับมาทางเรือนหลังใหม่ของเจ้าของเรือนซึ่งเป็นเจ้าของเดิมของตนเองผู้ที่สั่งลงโทษนางทาสสาวกับชายคนรักอย่างโหดเหี้ยมทารุณเมื่อข้ามมาถึงชายป่าใกล้กับเรือนหลังใหม่ก็เห็นข้าทาสบริวารอีกจำนวนหนึ่ง ที่วุ่นสารวนอยู่กับการงานแต่ด้วยจิตที่มุ่งหมายเพียงแค่เจ้าของเรือนเท่านั้นที่สายตาก็เพ่งมองเข้าไปเห็นว่านั่งพักผ่อนอย่างสบายใจอยู่บนเรือนหลังใหม่จึงได้เดินเยื้องย่างออกไปหน่อยแล้วก็พาตนเองนั้นพุ่งกระโจนขึ้นไปบนเรือนอย่างรวดเร็วท่ามกลางข้าทาสบริวารที่อยู่รายรอบร้องตกใจเอะอะโวยวายกันวุ่นขณะที่เจ้าของเรือนก็ลุกพรวดพราดเพื่อจะออกมาดูว่าเกิดอะไรกันขึ้นเมื่อโผล่ออกมานอกชานก็ต้องตกใจกับร่างที่เห็นกำลังเยื้องย่างขึ้นบันไดเรือนขึ้นมาถึงกับผงะหงายขาอ่อนทรุดลงนั่งกับพื้นส่งเสียงบอกลูกเมียและข้าทาสที่อยู่บนเรือนให้พากันรีบหนีเอาตัวรอดจนร่างเสือลายผาดก่อนเดินเยื้องย่างขึ้นมาถึงบนเรือนร่างก็ค่อยๆกลับกลายไปเป็นหญิงสาวนางทาสที่ถูกลงโทษให้เสือขย่ำตายไปอย่างโหดร้ายทารุณยิ่งสร้างความตกตะลึงให้กับท่านเจ้าของเรือนและข้าทาสและลูกเมียที่อยู่บนเรือนนั้นมากเข้าไปอีกเพราะว่าช่วงเวลานั้นหมดสิ้นหนทางที่จะหนีมีเพียงทาสผู้ชายที่อยู่บนเรือนเท่านั้นที่กระโจนหนีออกทางหน้าต่างไปได้ซึ่งทางหนีสำหรับผู้หญิงก็คือทางบันไดเพียงเท่านั้นดวงตาของนางทาสสาว ที่ได้สิงร่างมากับเสือลายผาดกรรวมกันเป็นร่างของเสือสมิงเพ่งมองท่านเจ้าของเรือนด้วยดวงตาที่โกรธแค้นแทบจะถลนออกมานอกเบ้าก่อนจะแหกปากตะโกนเสียงดังลั่นกูจะฆ่ามึงสิ้นเสียงร่างกระพุงกระโจนเข้าไปหาท่านเจ้าของเรือนที่นั่งทรุดอยู่ที่พื้นด้วยอาการตกใจ แต่ว่าร่างที่กระโจนเข้าไปนั่นจู่ๆก็กลับกลายเป็นเสือลายผาดก่อนไปอีกครั้งท่านเจ้าของเรือนมีจิตสำนึกรับรู้ได้เพียงเท่านั้นก่อนที่จะถูกเสือลายผาดก่อน ที่สิงร่างมาโดยวิญญาณแค้นของนางทาสสาวกลายเป็นเสือสมิงพุ่งเข้าขย่ำลำคอที่ถูกกัดกระชากออกมาจนเลือดแดงฉานกระจายพุ่งไปทั่วเรือนท่ามกลางเสียงกรีดร้องของข้าทาสและลูกเมียที่พอตั้งสติกันได้ก็รีบวิ่งพากันลงเรือนหนีไปได้โดยที่เสือลายผาดก่อนนั่นก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่ามีความโกรธแค้นเคืองเพียงแค่ท่านเจ้าของเรือนท่านเดียวเท่านั้นโดยที่มีเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดดังแค่เพียงครู่เดียวก็เงียบหายไปกลายเป็นเหยื่อให้เสือลายผาดก่อนนั่น กัดฉีกกินเนื้อหนังอย่างสบายใจอยู่บนเรือนจนเมื่ออิ่มหนำสำราญเป็นที่พอใจหายแค้นเคืองแล้วจึงได้เดินเยื้องย่างลงบันไดไปจากเรือนหนีหายเข้าป่าไปโดยที่ไม่ได้สนใจเหยื่อรายอื่นๆอีกเพราะว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง ซึ่งส่วนมากก็เป็นข้าทาสเช่นเดียวกันส่วนลูกเมียของท่านเจ้าของเรือนก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วยจนเมื่อทุกอย่างนั้นสงบเงียบลงลูกเมียก็ได้ย้อนกลับมาที่เรือนก็ได้พบว่าท่านเจ้าของเรือนได้สิ้นใจตายไปแล้วโดยที่ร่างยังถูกกัดกินหายไปอีกหลายส่วนต่างก็ทำได้เพียงแค่ทำใจกับเวรกรรมที่ท่านเจ้าของเรือนได้สร้างสมมาโดยความโหดร้ายกับข้าทาสบริวารของตนที่อยู่ในเรือนหลายรายจนสุดท้ายก็ต้องมาตายโดยวิญญาณร้ายของนางทาสสาว ที่สั่งให้ลงโทษอย่างโหดเหี้ยมทารุณที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาวิญญาณของนางทาสสาวที่สิงอยู่ในร่างของเสือลายผาดก่อนเป็นเสือสมิงตัวเดียวกันก็พาหายลับเข้าไปในผืนป่าไม่โผล่ออกมาสร้างความเดือดร้อนให้กับใครอีกเลย และไม่เคยมีใครได้พบเห็นอีกว่ามันหนีไปอยู่ที่ไหนต่อมาเรือนที่อยู่นั่นก็ได้กลายเป็นมรดกตกทอด ต่อต่อมาสู่ลูกหลานของท่านเจ้าของเรือนนั่นเอง แต่ก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนหรือว่าสร้างเวรสร้างกรรมเหมือนกับบรรพบุรุษของตนเองอีกเลยพอได้ยินเรื่องราวแบบนั้นมามากต่อมากแล้ว จากรุ่นสู่รุ่น